นะคะน้ำหอม4กลิ่นนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าต้องลองนะคะ
ครับ
นักธุรกิจต้องลองเพราะว่ามันหอมเหมือนน้ำหอมที่ขายขวดละเกือบหมื่นเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วทนด้วยนะคะแล้วก็หอมทั้งกลิ่นผู้หญิงกลิ่นผู้ชายยอมรับว่ายังไม่ได้ลอง
ครับ
Charisma ลองตอนที่อาจารย์เอกให้ลองแต่ของจริงเนี่ยยังไม่ได้ลองแต่ว่าลอง Secret Love แล้ว
ครับ นี่ผมเอามาด้วยนะ นี่
นะคะอันนี้
อันนี้ Charisma คือ Charisma เนี่ยครับ top note เนี่ยพอฉีดปั๊บเนี่ยมันจะเป็นเหมือน red apple อ่อนๆ เพราะ ฉะนั้นกลิ่นแรก
Top note คือ ทันทีวินาทีแรกที่รู้สึก
วินาทีแรกนะครับแต่พอเราฉีดไปสักพัก middle note เนี่ยมันก็คือจะเป็นดอก peony หรือที่พวกเรารู้จักกันในนามของดอกโบตันนะคุณหมอเพราะฉะนั้นดอกโบตันเนี่ยเวลาอยู่ในร้านขายดอกไม้ครับคุณหมอและร้านนั้นเขามีดอกโบตันอยู่เนี่ยกลิ่นจะเป็นเอกลักษณ์มาก
คือกลิ่นเขาจะแซงดอกไม้อื่นค่ะ
แล้วมันจะมี กลิ่นเขาจะแซงดอกไม้อื่นมันจะมีความหอมแบบ ไม่เหมือนใครนะครับและสวยมากด้วยดอกโบตันเนี่ยนะครับและทีนี้มันก็จะมีทั้ง rose มี jasmine นะครับก็คือมีพวก กุหลาบนะครับ
กุหลาบแล้วก็มะลิ
มะลิแล้วก็ยังมีพวก เขาเรียกว่าเป็น gillyflower ครับคุณหมออันนี้เนี่ยจะเป็นดอกที่มีกลิ่นลักษณะของความละมุนมีกลิ่นที่นวลนวล
คือต้องบอกว่ามันเป็น Charisma คำว่า Charisma เนี่ยมันแปลว่าเหมือนกับว่านุ่มนวลสง่างามอ่ะ
ครับ นุ่มนวล
คือ ใครฉีดไปแล้วเนี่ยจะดูแพงค่ะ
ครับ ครับใช่ครับ
จะดูเหมือนคนที่ใช้ของแพงใช้ของดี
ครับ แต่ทีนี้อันเนี้ยดูหวานดูนวลบอกเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่เหมือนภาพเนี้ยมันจะนึกถึงภาพของภาพนี้ออกมาเลยกูสีชมพูชมพูเนี่ยแต่พออีกกลิ่นเนี้ย Secret Love ครับคุณหมอ
ค่ะ
กลิ่นนี้จะมีความเขาเรียกหวานอมเปรี้ยวขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามันเป็นตัวแนวฟรุตตี้ที่มันรู้สึกสดใสครับผมชอบบอกว่าถ้าใครอยากจะไปเที่ยว จะเที่ยวกลางวันหรือเที่ยวกลางคืนก็ได้ผู้หญิงคนนั้นฉีดอันเนี้ยรับรองเลยว่าถ้าเดินผ่านเนี่ย ถ้าอยากให้เขาหันเขาจะหันเลยอะ
จะบอกว่าอย่างนี้ค่ะว่ามันเป็นกลิ่นที่คนรุ่นใหม่ชอบ
ครับครับ
นะคะเพราะว่าเท่าที่ลองเนี่ยนะคะไปให้เด็กอายุประมาณ21 22เนี่ยนะคะ
ครับ
ชอบกลิ่นนี้
ครับ
Charisma นี่จะชอบทุกกลิ่นทั้งทุกๆอายุเลย
ใช่ครับ
นะคะแต่ว่า Secret Love เนี่ยจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า วัยรุ่นจะชอบ
มีความซนซนสดใสอ่ะ
มีความซนๆสดใสสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ก็แน่นอนเพราะว่าตัว top note เป็นราสเบอร์รี่ครับคุณหมอคือกลิ่นแรก
กลิ่นแรกจะเป็นกลิ่นของราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่จะเป็นกลิ่นเปรี้ยวๆค่ะ
อ่า และมีตระกูลเบอร์รี่คือมีสตรอเบอรี่เข้ามาอีกแล้วก็มีกลิ่นของลูกแพรคุณหมอคือ มันไปด้วยกันได้นะตระกูลเบอร์รี่บวกกับแพรเนี่ยให้นึกภาพว่าเวลาเป็นอาหารนะครับกลิ่นมันจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นเมืองนอกที่ มีความสดใสสดชื่นอยู่ตรงนั้น
มันเป็นแบบผู้หญิงสดชื่นแบบฝรั่งฝรั่ง
ใช่ครับใช่ผู้หญิงสดชื่นแบบฝรั่งฝรั่ง
นะคะ แบบ ว่าปัดเปรียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ดูแพงทั้งคู่จะเป็นกลิ่นที่ดูแพงนะคะ
ครับ ครับ
แต่ของผู้ชายเนี่ยหมอว่าจะเป็นอะไรที่ดูเป็นกลิ่นนุ่มลึกมากเลยนะ
อ่าของผู้ชาย เราไปกลิ่นแรกก่อนกลิ่นแรกคือ Cozy นะครับ
ค่ะ
Cozy เนี่ยเป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นเบาสบายๆมีชีวิตชีวานะครับของผู้หญิงเมื่อกี้เราใช้ Red Apple แต่ Top Note ของผู้ชายเราใช้ Green Apple
ถ้าเอาความหมายของคำว่า
ทีนี้
cozy นะคะ
Cozy เนี่ยมันเป็นความเบาความ cool
เช่นผู้ชาย cozy นะผู้ชายที่ดู
เป็น
cozy คือผู้ชายที่ดูแบบ
ชิลๆง่ายๆชิลๆ
ง่ายๆชิลๆแต่ว่าจริงๆแล้วมีอะไรนะ
ใช่ครับเป็นสไตล์ของคนที่ใส่
ประมาณนั้น
เสื้อยืดอยู่ข้างในเสื้อเชิ้ตแขนสั้นแล้วใส่กางเกงขาสั้นเดินอยู่ริมทะเลอะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะ
อ่า แต่ว่าอย่าประมาทนะดูแล้วมีอะไรนะอะไรมีเสน่ห์นะอะไร
ใช่ครับ เป็นแนวชิลๆมีชีวิตชีวานะครับแล้วก็กลิ่นเนี่ยจะเป็นแนวสไตล์มีความเป็น Green Apple Lavender นะครับแต่ที่สำคัญคือมันเป็นแนว Woody คือแนวไม้
ค่ะ
เป็นกลิ่นของพวก พันไม้ต่างๆนะครับซึ่งยังเรียกว่ามีความเป็นแมนมีความเป็นผู้ชายไม่มีความหวานแต่มีความ strong ปนสดชื่นใช้คำว่า
เป็นแมนสดชื่นแมน artist หน่อย
แมนสดชื่น man artist artist นะครับเพราะฉะนั้นเราเรียกแนวกลิ่นนี้ว่าเป็นแนว
ประมาณนั้นนะคะ
woody aromatic เนี่ยถึงอีกกลิ่นหนึ่งเป็น Tuxedo ครับอันนี้จะเป็น
อ่า ชื่ออธิบายง่าย
โดดเด่นมีระดับ
คือโก้ค่ะ
คือโก้
หล่อโก้
หล่อโก้นะครับคือถ้าคุณจะนึกถึงผู้ชายก็คือผู้ชายใส่เชิ้ตใส่สูทผูกไทอะไรประมาณนั้น
อืม อยากจะใส่ Tuxedo หรือว่าจะเป็นหนุ่มหล่อชิลหล่อโก้เลือกได้นะคะ
แต่เรามาทำงานเนี่ยเราก็ฉีด Tuxedo ได้นะคุณหมอเพราะว่ามันจะทำให้เราดู smart ขึ้น มันก็ขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเราอยู่อารมณ์ไหน
คือมันทำให้เราดูรวย
มันทำให้เราดูรวย
เออพูดตรงเลยนะ
มัน จะเป็นอารมณ์ไหนเท่านั้นเอง
เป็นผู้ชายประมาณดูหล่อรวย
ใช่ครับทีนี้พอเราฉีดไปสักพักหนึ่งผมชอบตรงที่ว่า base note คือกลิ่นสุดท้ายของมันเนี่ยมันจะเป็น amber คือเป็นกลิ่นของอัมพันธ์
อืม
คุณหมออัมพันธ์เนี่ยมันเป็นอัญมณีที่มันมีความสวยเหมือนกันนะแต่มันแพงด้วยเหมือนกัน
ตอนนี้เราไปรัสเซียใช่ไหมรัสเซียใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วอัมพันธ์ใช่สีเหลืองๆสีเหลือง
ที่สีเหลืองๆไงที่พวกเราเนี่ยเขาพาเราไปร้านของรัฐบาลที่เป็นช็อปอัมพันธ์สีเหลืองๆแล้วเขาก็เอามาทำน้ำหอมได้ด้วยค่ะ
ๆใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็มี cedarwood เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราฉีดนะครับคุณหมอฉีดปุ๊บแวบแรกวินาทีแรกเราได้กลิ่นหนึ่งพอทิ้งไปสัก2ชั่วโมงเราได้อีกกลิ่นหนึ่งพอทิ้งไปอีก2ชั่วโมงเป็นชั่วโมงที่4เราก็จะได้อีกกลิ่นหนึ่งอันนี้เป็นธรรมชาติของ3 top ตั้งแต่ top note middle note แล้วก็ base note นะครับของการฉีดน้ำหอม
หมอถ้าหมอให้หมอเลือกกลิ่นนะ
ครับ
ถ้าเกิดท่านจะไปเจอผู้มุ่งหวังอันนี้เอาผู้มุ่งหวังเพราะเราทำธุรกิจแล้วเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงเรื่องความหล่อความสวยความอะไรถ้าไปเจอผู้มุ่งหวังที่เขาเป็นคนรุ่นใหม่หมอแนะนำให้ใช้
ครับ ใช่ใช่
Cozy
ครับ
แต่ถ้าเกิดท่านไปเจอผู้มุ่งหวังที่เขามีความรู้สึกว่าเขากำลังประเมินท่านนะว่าทำธุรกิจกิฟฟารีแล้วมันจะได้ตังค์จริงเปล่าเนี่ย
ครับ
ให้ฉีด Tuxedo ค่ะ
อ่า ฉีดแล้วดูรวย
นึกออกไหม คือพอมาพูดแล้วมาดูไอ้กลิ่น
<laughs> กลิ่น <laughs>
ไอ้ผู้ชายคนนี้ดูรวย
ครับครับ
<laughs> ก็ประมาณนั้นแหละ
และเดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์ให้กับทุกท่านนะครับว่าจริงๆแล้วท่านรู้อยู่แล้วว่าการฉีดน้ำหอมเนี่ยเขาบอกว่าให้ฉีดที่จุดชีพจรใช่ไหมครับซึ่งบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ฉีดฟึดเดียว
อย่าไปฉีดใส่เสื้อผ้านะคะผิดนะ
ครับเขาให้ฉีดที่จุดชีพจรซึ่ง
คะ น้ำหอมใช้ฉีดที่เนื้อเราค่ะ
บางคนเขาก็ฉีดบริเวณตรงที่เขาเวลาจะท้ายทอยครับคุณหมอ
ที่พูดตรงๆคือฉีดบริเวณที่มันมีจุดเคลื่อนไหวอะนะคะกลิ่นมันจะได้กระจายค่ะกลิ่นที่มันมีการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ย
ข้อพับ แล้วก็ตัวข้อมือ
ข้อมือ
เนี่ย6จุดผมมาฉีดอยู่6จุดเหมือนกันนะครับคุณหมอเพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดน้ำหอมเนี่ยยิ่งน้ำหอมตัวนี้ไม่ต้องไปกลัวเปลืองคุณหมอเพราะยิ่งฉีดเนี่ยคนยิ่งชอบ
หมอเองเนี่ยตอนที่หมอดมกลิ่นครั้งแรกเนี่ยหมอยังถามเลยว่าจะขายได้เหรอเนี่ยคำว่าจะขายได้เหรอของหมอคือมันน่าจะแพงจนกระทั่งเราไม่มีปัญญาจะขายอ่ะเพราะว่าถ้าแพงเกินไปนักธุรกิจเราเขาจะขายไม่ไหว
ครับ ครับ
ห่วงตรงนี้เลยนะคะว่าเกิดขวดแล้วเป็นพันเนี่ยนักธุรกิจเราจะไปขายได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใครจะมาซื้อเขา
ครับ ครับ ครับ
แต่พอมันออกมาในราคาที่ทำได้หมอเอาเลยแม้ว่าในใจก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากออกน้ำหอมแล้วมันหลายตัวเกินไปละแต่เอาจริงๆ4ตัวนี้ดีนะคะ
<chuckles> แต่ทันทีที่เปิดตัวนักธุรกิจหลายท่านบอกเอาละได้เวลาลองกลิ่นใหม่แล้วคือไม่มีใครมีน้ำหอมขวดเดียวอยู่ในบ้านคุณหมอ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งหรือหน้ากระจกหรือหน้าห้องน้ำทุกคนน่ะมันแล้วแต่วันวันนี้อยากฉีดกลิ่นนี้วันนี้อยากฉีดกลิ่นนี้
คือหมอบอกตรงๆหมอสารภาพเลยนะหมอฉีดน้ำหอมวันละ3กลิ่น
ครับ เห็นไหม
ในเวลาเดียวกันด้วยอ่ะ
ครับ
เพราะว่ามีความรู้สึกว่าฉีดให้ตัวเองดมนะ
ครับ
ว่า บางทีเราขยับไปตรงนี้เราจะได้กลิ่นนี้เราขยับไปได้กลิ่นนี้แล้วก็ชอบที่เวลานักธุรกิจกิฟฟารีนชอบมาถามว่าคุณหมอใช้น้ำหอมตัวไหนเราวันนี้หมอจำไม่ได้ว่าหมอกี่ขวดเพราะว่าแต่ว่าหมอจะฉีด2-3ขวดแต่นี่เป็นนิสัยที่อาจจะไม่ดีนักนะคะเพราะว่า
ครับ อ่า ครับ ครับ
มันจะทำให้น้ำหอมแต่ละกลิ่นมันไม่โดดเด่นออกมา
ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าท่านใช้4ตัวนี้หมอก็แนะนำให้ใช้แค่กลิ่นเดียว
ครับ
นะคะ
อ่า